สัตว์ชนิดนี้นะครับมีทุกบ้านนะครับ เป็นสัตว์ที่เป็นพาหะของเชื้อโรคต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ ดูแล้วน่าขยะแขยงมากครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่นำพาเชื้อโรคนะครับ มาที่บ้านเราเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับชอบไปเกาะอาหารนะครับ ที่เรามักจะวางทิ้งไว้นะครับ มันจะไปเกาะอาหารแล้วมันจะนำเชื้อโรคไปสู่อาหารนะครับ พอเรากินเข้าไปแล้วจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ติดโรคจากตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคท้องร่วงนะครับ ในหลายๆโรคนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือแมลงสาบนั่นเองนะครับ สัตว์ชนิดนี้นะครับ อยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แล้วนะครับ เป็นสัตว์ที่อายุยืนนานมากครับตัวนี้ครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงยุคไดโนเสาร์แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับตัวนี้ครับ ดูครับ นะครับ ตัวนี้ครับ มีทุกบ้านนะครับ ตัวนี้ครับ สิ่งที่กำจัดตัวนี้นะครับ ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือตุ๊กแกครับ เพราะว่าตุ๊กแกชอบกินแมลงสาบนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ถ้าบ้านใครมีตุ๊กแกอาศัยอยู่นะครับ มันก็จะมากินแมลงสาบนั่นเองนะครับ ถ้าไม่อยากให้มีตัวนี้นะครับ ต้องอย่าทำให้บ้านเราสกปรกหรือรกรุงรังนะครับ มันชอบไปอยู่ตามเสื้อผ้าหรือใต้ตู้ใต้อะไรที่มันรกๆนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ มันจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับ บ้านใครมีไม่มีนะครับ ลองปิดไฟทิ้งไว้ครับ วางอาหารทิ้งไว้ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็แอบมาเปิดไฟดูครับ ว่ามีตัวนี้วิ่งมานะครับ ถ้ามีตัวนี้วิ่งตามพื้นแสดงว่านั่นแหละครับ มันมีรังอยู่แถวนี้ครับ แมลงสาบนั่นเองครับ ตัวนำพาเชื้อโรคเลยนะครับ